สวัสดีค่ะใกล้หน่อยค่ะ วันนี้นะคะมาส่งมอบรถลูกค้าที่สมุทรปราการนะคะ บางบ่อเลยนะคะ เป็นรถหกล้อ เอฟ ที อาร์ นะคะสองร้อยสี่สิบแรงนะคะ เป็นหกล้อใหญ่นะคะ ยางพันร้อยเลยค่ะ ตัวนี้ น็อตสิบตัวนะคะ แข็งแรงมากนะคะ บรรทุกสินค้าได้ทั้งหมด สิบห้า ตันนะคะ หักตัวรถตัวเครนแล้วสินค้ายังอยู่ที่ เจ็ด ตันถึง แปด ตันนะคะ ตัวเครนตัวนี้นะคะ เป็นเครนห้าตันนะคะ เป็นห้าท่อนนะคะ ใช่สี่ชัก ยื่นยาวที่ประมาณสัก สิบสาม สิบสี่ เมตรนะคะ กระบะนะคะ ยาวที่เจ็ดเมตรหกสิบ เว้นเครนประมาณหนึ่งเมตรอ่าหนึ่งเมตร จะเหลือกระบะที่หกเมตรเจ็ดสิบนะคะ แผงทึบตัวนี้นะคะ เป็นกระบะแข็งแรงมากนะคะ แผงทึบตัวนี้อยู่ที่ประมาณหกสิบเซน เปิดสามด้านสองตอนนะคะ อ่า มาดูกันนะคะ แข็งแรงมากเลย แล้วก็เราจะมีสติกเกอร์ ชย้อนแสงสีเหลืองให้ด้วยนะคะ เบ็ดเสร็จลูกค้าใช้รถอย่างเดียวเราจดทะเบียนพร้อมป้ายลูกค้าจะป้ายเหลืองป้าย ป้ายขาวนะคะ เราจดทะเบียนให้หมดเลย หรือเข้าร่วมหรือว่าป้ายเหลืองวิ่งรับจ้างนะคะ เราทำจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็ติดต่อตู่ได้เลยนะคะ บริการทุกอย่างนะคะ พร้อมใช้ลูกค้าจ่ายตังค์อย่างเดียวนะคะ แล้วก็ส่งมอบ อ่าถึงที่ทำงานหรือโรงงานของลูกค้าได้เลยนะคะ แล้วก็มีการ test เครนสอนวิธีการใช้งาน อ่า เกี่ยวกับเครนอย่างถูกต้องและวิธีแล้วก็ในการดูแลรักษารถด้วยนะคะ ก็ถ้าลูกค้านะคะท่านใดสนใจนะคะ ตู่ขายเครนรถหกล้อสี่ล้อหกล้อสี่ล้อหกล้อกลางเล็กใหญ่แล้วก็สิบล้อหัวลาก ติดเครนต่อกระบะต่อตู้ต่อคอกดัมทุกอย่างนะคะทำให้หมดถูกต้องตามกฎหมายขนส่งนะคะ พร้อมจดทะเบียนเรียบร้อย จะป้ายขาว ป้ายเขียว ป้ายเหลือง ป้ายเข้าร่วมนะคะ ติดเครนก็จะมีทั้งยูนิคทาราโนดองยาง หรือของฟาฟิงเกอร์นะคะ ทุกอย่างเฮียบนะคะเฮียบพับ หรือว่าเฮียบแขนยื่นนะคะทำให้หมดเลย มีการติดตั้งมีการ test เครนหน้างานนะคะ ส่งมอบให้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ตู่นะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ สนใจนะคะติดต่อได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด เก้า สอง ห้า สอง สาม หรือเบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง สาม เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก นะคะ หรือติดต่อทางไลน์นะคะ ไอ ดี ไลน์อยู่ที่ตู่อีซูซุนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ แล้วก็ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ยินดีให้บริการพร้อมคำปรึกษาค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ